สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพีชเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับลูกค้าในกลุ่มวัยทำงานนะครับวัยทำงานนะครับ แล้วก็วัย รุ่นกลางๆนะก็เป็นรถที่แบบว่า ราคาเนี่ยนะครับค่อนข้างถูกนะครับสำหรับผู้มีรายได้นี่ไม่ได้แบบว่าเยอะมากมายนะครับ แต่อยากจะมีรถนะครับ ไว้ใช้งานไว้ ขับไปทำงานนะครับในใช้ในชีวิตประจำวันนี่แบบสบายๆผ่อนแบบไม่มากนักนะครับ ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็รถเนี่ยนะครับก็เป็นรถที่แบบไม่ได้เก่ามากนะครับ แล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับ วันนี้ผมเลยนำ Toyota นะครับ Vios นะมานำเสนอนะครับเผื่อลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านที่มองหารถอยู่ นะครับ ประมาณนี้อยู่นะก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า Vios เนี่ยที่ผมนำมา เสนอเนี่ยมันมีข้อดีอะไรมีจุดเด่นจุดดียังไงนะครับ ว่าในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของหน้าความน่าใช้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวตามไปดูครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทำไมนะครับผมถึงนำ Vios เนี่ยนะครับมานำเสนอนะครับ ทั้งที่แบบว่ารถราคาประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลายรุ่นหลายแบรนด์นะครับ นะ สาเหตุนะครับที่ผมนำ Vios มาเสนอให้ลูกค้านะครับ ในกลุ่มลูกค้าที่วัยทำงานนะครับ รายได้ 15,000 16,000นะครับหมื่นขึ้นเนี่ย ทำไมผมต้องเสนอ Vios เนี่ยนะครับ ก็เพราะนะครับ Vios เนี่ยนะครับ หนึ่งนะครับหน้าตาของ Vios เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ ไม่ได้แบบว่าเก่ามาก แล้วก็ไม่ได้ถือว่า เป็นรถที่ ตกรุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่อยู่กลางๆนะครับน่าใช้นะครับ และก็ความเป็นเอกประสงค์ของ Toyota Vios เนี่ยนะครับ ก็ สามารถที่จะเดินทางนะครับไกลๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดเนี่ย Vios ก็ตอบโจทย์ได้ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของเครื่องเองนะครับ สมรรถนะของตัวรถเองนะครับ แบรนด์เองนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการต่างๆเองนะครับ ผมก็เลยบอกว่า Vios นี่แหละเหมาะนะครับสำหรับลูกค้าวัยทำงานนะครับ วัยทำงานเป็น หนุ่มสาวโรงงานประเภทนี้นะครับ หรือว่าออฟฟิศต่างๆนะครับ ที่รายได้ไม่ได้สูงมากนะครับ อยากหรือคนอื่นที่อยากผ่อนแบบสบายๆนะ ก็อาจจะอยากจะมีรถสักคันหนึ่งนะครับ ไว้อำนวยความสะดวกให้ตัวเองนะในทุกๆด้านของการใช้ชีวิตนะก็ ลองมาดูนะครับว่าคันนี้จะเหมาะมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างคันนี้นะครับ เป็นโมเดลปี 2015 นะครับ ก็ รถประมาณ 5 ปีนะ รถประมาณ 5 ปีนะครับ สภาพของเรานะครับเนี่ยก็ให้ดูนะครับว่าเป็นรถ เดิมๆนะครับสวยนะ เปิดราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับก็ผ่อนอยู่เรทประมาณ 5,000 6,000 นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ไม่ได้ตึงมากสำหรับลูกค้าที่รายได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็สามารถออกได้นะ <coughs> ออปชั่นนะครับรูปร่างหน้าตาให้ดูก่อนเลยนะครับเขาเป็น all new แล้วนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรถที่ หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่นะครับก็ยังอยู่ในทรงที่ทันสมัยอยู่นะครับบางท่านบางคนเนี่ยนะครับก็เอาไปตกแต่งเสริมแต่งนะครับ นะก็ดูดีดูสวยงามขึ้นมาได้นะครับ ก็ใส่สไตล์ของตัวเองเข้าไปได้นะครับสำหรับ วีออสเนี่ยก็ของแต่งมากมายนะครับ แต่งแล้วสวยนะ ล้อนะครับคันนี้เป็นล้อแม็ก นะล้อแม็กขนาด15 นิ้วนะครับดิสเบรกหน้านะครับมีระบบ traction มาให้ด้วยนะครับป้องกันการล้อลื่นไถลแล้วก็ระบบเบรกนี่ก็เป็น ABS นะ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ง่ายและก็ปลอดภัยในเรื่องของการใช้งานนะครับ ไฟเลี้ยวนะ ติดตั้งที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างนี่ก็ปรับพับไฟฟ้านะ สวยงามนะครับคันนี้ก็ยังได้ในเรื่องของ แอร์ไอฟิล์มนะได้ในเรื่องของฟิล์มนะครับที่ติดตั้งมาให้รอบคันนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะสภาพเนี่ยให้ดูนะครับ 100% เลยนะครับสำหรับรถมือสองนะ ร่องรอยการใช้งานค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับคันนี้ นะครับระบบเบรกดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะเดี๋ยวไล่มาดู นะ เดี๋ยวให้ดูความสวยความงามนะครับของ เหลี่ยมสันต่างๆนะครับบางเดิมสีเดิมทั้งคันแน่นอนในนี้รับประกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถวีออสไว้ใช้งานนะครับหรือรถราคาประหยัดประหยัดคุ้มค่าคุ้มค่านะครับแต่สมรรถนะเนี่ย ตอบโจทย์ได้ดีในเรื่องของการใช้งานนะ มาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระเขานะครับอันนี้ใช้กุญแจเปิดก็ได้นะครับหรือจะเปิดที่ ด้านในนะครับฝั่ง คนขับก็ได้นะครับ ก็เปิดได้2ที่นะ ทีนี้นะครับมาดูในส่วน ของห้องเก็บสัมภาระ นะ ห้องเก็บสัมภาระนี่ก็ไม่ได้แคบอะไรเลยนะครับสำหรับวีออสนะ ห้องเก็บสัมภาระไม่ได้แคบเลยนะกว้างนะครับ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับขนาด2ใบ3ใบใหญ่นะก็ถือว่ารถวีออสเนี่ยเป็นรถที่ ใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นนอกเมืองในเมืองนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับตอบโจทย์ได้ดีแน่นอน คันนี้ถอดยางอะไหล่ไว้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับวันที่ลูกค้า ซื้อวันที่ลูกค้ารับรถไปเราหามาให้นะครับหามาใส่ให้เหมือนเดิมนะครับเราถอดเก็บไว้เฉยนะแต่ให้ดูนะครับที่ถอดออกเพื่อว่าลูกค้าจะได้ดูในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะครับว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของ ร่องรอยการ เฉียวชนร่องรอยการชนหนักนะก็ให้ดูนะครับตะเข็บนะครับพวกตะเข็บต่างๆพวกรอยเม็ดโอเวอร์ต่างๆอันนี้เดิมนะครับรับประกันเรารับประกันให้เลยนะครับว่าไม่มีในเรื่องของชนหนักแน่นอน นะก็ ให้ดูนะครับด้านซ้ายด้านขวาไปเลยแล้วก็ฝาท้ายนะ ไม่ว่าจะเป็น รอยซีลรอยอะไรต่างๆอันนี้เดิมนะครับต้องบอกว่าเดิมเลยนะ ดูนะครับรูปลักษณ์ เขานะครับเนี่ยเขาเป็น 1.5 E นะครับก็เป็นรุ่น E นะ ส่วนทรงไฟท้ายนะ ออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ ไม่ได้แบบว่าตกรุ่นนะครับ วีออสเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับของแต่งมากมายนะครับในกลุ่มใน guideline ต่างๆมีของตกแต่งให้ใส่สปอยเลอร์ใส่สเกิร์ตลงไปลงล้อลงแม็กได้ สวยงามเหมือนกันนะครับ นะที่สำคัญนะครับราคาของ วีออสเนี่ยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ นะราคาถูกด้วยเดี๋ยวมาดูออปชั่นด้านในเขานะครับความสวยความงามด้านในเขาดีกว่า อย่างคันนี้นะ คันนี้ดูนะครับได้โทนสีดำ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับกระจกไฟฟ้า4บานนะฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้ นะมีล็อกกระจกนะครับ มีล็อกกระจกมี central lock มาให้นะเป็นออโต้นะครับ ออโต้ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับอันนี้ออโต้ทั้งขึ้นทั้งลงเลยฝั่งคนขับนะ พับกระจก นะพับกระจกข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยปรับ ตำแหน่งได้2ตำแหน่งนะครับ สูงต่ำนะ หรือว่าขึ้นลงนั่นแหละนะครับปรับได้2ทิศทางลักษณะหน้าจอนะครับก็ทันสมัยนะครับทันสมัยคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่แสนนะครับแสนนิดๆนะ มาในส่วนของ วิทยุเครื่องเสียงนะครับ CD นะครับ MP3 FM AM ได้หมด USB มาให้ AUX มาให้ Entertain ได้นะครับ มัลติมีเดียได้ นะ แอร์นะครับ Toyota เนี่ยก็ขึ้นชื่อเลยว่าแอร์เย็นโดยพอ Vios พวก Vios เรื่องอะไรเนี่ยเป็นรถที่ผลิตในบ้านเรา นะครับดังนั้นความเย็นนะของแอร์เนี่ยทำงานได้เร็วแล้วก็เย็นเร็วด้วยนะที่สำคัญ มี ช่องจุดบุหรี่มาให้ด้วย นะครับหรือ power outlet นั่นแหละนะครับก็ มีมานะ เกียร์นะครับเป็น แบบขั้นบันได นะเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับก็ มือใหม่นะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายปลอดภัยด้วยนะครับเพราะเป็นเกียร์ระบบขั้นบันไดเนี่ยนะครับก็ ไม่ผิดพลาดแน่นอนในเรื่องของการใส่เกียร์นะ ภายในนะครับดูดีดูสะอาดนะครับเนี่ยอย่าง คันนี้นะครับมีการเลื่อนให้ด้านในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะ ผ้าเหมือนกับกำมะหยี่เหมือนอาคันทาร่านั่นแหละนะครับก็สวยงามนะครับขึ้นรูปได้ดีนะครับมีปีกนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะแต่โอบกระชับร่างสรีระได้ดีนะครับป้องกัน การ เวลารถเข้าโค้งเข้าอะไรก็ กระชับร่างกายของเราได้ดีนะครับคันนี้นะ บังแดดก็มีมาให้นะครับมีกระจกด้วยนะครับฝั่งคนขับนะ ข้อดีของ วีออส เนี่ยนะครับหนึ่งนะครับในเรื่องของราคาถูกแล้วนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่ดีแล้วยังมีในเรื่องของ สมรรถนะด้วยนะครับ สมรรถนะในการขับขี่ วีออส ก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ สมรรถนะในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนิรภัยได้มาระบบเบรก ABS ระบบ Traction Control ได้มานะครับ ถือว่า เป็นรถที่ใช้ในเมืองก็คล่องตัวใช้ใน นอกเมืองก็คล่องตัวความประหยัดก็มีให้เห็นนะครับ ที่สำคัญนะ ราคาซื้อขายกัน นะราคาซื้อขายกัน ในท้องตลาดไม่ได้สูงมากนะครับ ไม่ได้สูงมากนะครับ เทียบกับคุณภาพที่ได้แล้วคุ้มค่าแน่นอนนะครับเทียบกับคุณภาพแล้วคุ้มค่าสำหรับ วีออส นะครับไม่ใช่รถอีโคคาร์นะครับแต่ไม่ใช่รถ ขนาดใหญ่แต่เป็นรถกลางๆนะครับ ใช้ได้ ทุกวัยแล้วก็ทุกเพศนะครับทุกเพศทุกวัยด้วยนะ ผู้หญิงก็ขับดูดีผู้ชายก็ขับดูดีนะครับ สำหรับวัยรุ่นอยากนำไปจัดทรงไปแต่งก็มีของตกแต่งมากมายรองรับนะครับคันนี้นะสะอาดสะอ้านเลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่า เป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูในส่วนของความแท้ความเดิมนะครับคานหน้าเป็นยังไงบ้าง นะเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน รับประกันนะครับ โครงสร้าง เดิมนะครับโครงสร้างเดิมรับประกันนะเข้ามาดูมาชม นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูนะหรืออยากได้ข้อมูล อื่นๆนะครับแอดไลน์ผมมาหรือว่าทักมาใน YouTube เลยนะครับในช่องเลยก็ได้นะครับผมจะเข้าไปตอบไปคอมเมนต์นะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ผมให้ไว้นะครับ นะหลังจากที่เราได้ดูรีวิวกันไปนะครับ วีออส นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคานะครับราคาเนี่ยถูกนะปี 2015 อย่างคันนี้นะครับก็เปิดเพียงแค่ 339,000 บาทนะก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะครับฟรีดาวได้ด้วยนะก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้นะครับมีรายได้ไม่ได้มากนะครับมีรายได้รวมๆแล้วก็ประมาณ 15,000 16,000 ประมาณนี้ก็สามารถที่จะ ซื้อ ไว้ใช้งานนะครับไว้ขับขี่อำนวยความสะดวกให้ตัวเองได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวรถเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศูนย์บริการรถเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไร ตามท้องตลาดนะครับ Toyota Vios เนี่ยก็ถือว่าหาได้ง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีเรื่อยในเรื่องของสมรรถนะในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกเมืองในเมืองนะครับเดินทางใกล้ไกลได้หมดนะครับในเมืองก็คล่องตัวนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับผมก็ฝาก วีออส ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากติดตามแล้วก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสายตรงมาเลยนะครับที่เบอร์นะครับขึ้นหน้าจอนะก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ